สวัสดีครับอาจารย์ พบพ้อกันคือเก่าครับ มื้อนี้มาต่อนกทางโซนบ้านหนองแวงยาว ตำบลท่อนนาลับ อำเภอบ้านดุง อุดรครับ มื้อนี้มานำกันสามคนครับ อาจารย์ทูนสายแห้วกับเซียนล่อง ผมเอาเจ้าเพชรสงครามครับออกมา ออกมาประมาณจักเกือบเที่ยงครึ่งแล้วครับ นี่ ใส่ไว้ต้นอันนี้ ใส่ไว้ต้นขามนี่ครับ แถวแถวหนทางนี่แหละ ป่าอ้อยกำลังเกิดใหม่ ส่วนเซียนล่องกับอาจารย์ทูนสายแห้วนั่น อยู่เถียงพุ้นครับพุ้น เพิ่นใส่อยู่โซนทางพุ้น ออกมาเที่ยงครึ่งครับ ฮอดหมาย มีนกเสียงน้อยเข้าร่วมครับ เสียงคู่ นกป่าคู่สองเทื่อ แล้วก็นกต่อนี่เจ้าเพชรสงครามคู่สามเทื่อ แล้วก็เงียบครับเดี๋ยวนี้ มีตั้งแต่เสียงเจ้าเพชรสงครามนะครับ อยู่กกขามนี่เรียกห่างๆ ครับเดี๋ยวนี้ เอา สิหมานบ่หมานครับ แต้มสองของปีใหม่ สิมาบ่ ไปเบิ่งนำกันครับผม โอ้ คู่อีกแล้วครับ เพชรสงครามคู่อีกแล้วครับอาจารย์ ว่าสิว่าอยู่ห่าง คันนกติดนี่ เที่ยวล่าสุดนี่เพิ่นได้ตัวสามกุก นกติดมันคู่ไหมครับ เที่ยวนี้เรียกแล้วก็คู่ เรียกแล้วก็คู่ครับ นั่น เอา มีลุ้นแล้วครับแบบนี้ ตัดภาพไปใต้ต้นเลยครับอาจารย์ เสียงเพิ่นเรียกค่อยๆ ครับ เข้ามาใกล้เติบแล้วครับอาจารย์ บ่มี โอ้ย เรียบร้อยครับ นี่ครับอาจารย์ ใส่ไว้ง่าขามนี่ครับนี่ เรียบร้อยครับ เป็นนกเสียงน้อยครับ แต่ฝึกมาเจ้าเพชรสงครามนี่เป็นแต้มที่ 6 ครับอาจารย์ โอ้ เดี๋ยวลงมาให้เบิ่งครับ นี่ครับ โตตนเพิ่นครับผม เสียงน้อยๆ ครับ บินเข้ามาคู่สองเทื่อครับ นกตัวนี้ แล้วก็สิแม่นโดดเหยียบรถตัว หลังจากนั้นก็มีแต่เสียงเจ้าเพชรสงคราม สางตัวเดียวครับ เอา ย่างขึ้นไปหาหมู่ก่อนครับ บาดนี้ อยู่ไกลเติบอยู่กับหมู่ครับ เอาครับ มาฮอดหมู่ มาฮอดหมู่ฮอดเถียงแล้วครับอาจารย์ เซียนล่องไปทางไหนล่ะ โอ้ย ไปโทรมอไซค์ไปฮับอยู่กับบ่นี่ นี่สายแห้วครับ
สวัสดีครับ มาอีกแล้วบาด
เป็นจังได
เพิ่นจะมีนกเขาหาหนึ่งวะ
บ่ เอา หนึ่งแต้มของมื้อนี้ครับ เสียงน้อยครับ เดี๋ยวปลดก่อนพี่น้อง เอา แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าเป็นแต้มสองของปี 68 ครับ แต้มแรกของเจ้าซุปเปอร์เล็ก มื้อนี้คิวนกฝึกเจ้าเพชรสงครามครับ เอา จั่งว่ากันอีกเนาะครับ เซียนร่องไปย้ายนกว่าซั่น ครับอาจารย์ ค่ำแล้วสิพากันด้วยเมือครับ แต่ว่าผมออกมาถ่าหมู่อยู่ทางเส้นระหว่างบ้านหนองแวงสิเข้าอำเภอบ้านดุงครับ ของผมสรุปก็สิได้แต้มเดียวนี่แหละครับนี่ กับเจ้าเพชรสงคราม ถ่าพ่อใหญ่ทูนกับเซียนร่องอยู่ ผมออกมาก่อนครับ ข้างใน ก็รอเบิ่งว่าสายแห้วสิหมานบ่ เซียนร่องสิหมานบ่ครับ ยังสิสรุปอีกทีหนึ่งครับผม เอา พากันออกมาแล้วครับ
ครับ
เป็นจั่งใด
โอ้ ถ้าพัดปีใหม่มานี่ปลดล็อกบ่ทันได้อยู่
แสดงว่าแห้ว
แห้ว
รักษาสถิติไว้ บ่เป็นหยัง เพราะว่ามีฉายาอยู่
เออ บ่เป็น
บาดนี้ถามพระเอกช่องวางได
บ่เหยียบของทางหลัง ตรงนกตัวพี่
ตัวว่าเขาล้มดีๆ น่ะ
แม่น ง่ายหน่อยนึงคันก็ไปอยู่
ไปอยู่
แม่น
จะมาสองตัว
น้อยๆ ง่ายน้อยๆ ยังดีสั่น
แสดงว่าปีใหม่มาปลดล็อกบ่ได้
วันใดอยู่ปีใหม่มา
โอ้ย เอา ผมสิอำลาพาจากพี่น้องเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับ ร่ำๆ รวยๆ คือเก่าครับผม พี่น้องเอฟซีทุกคน ไปเซียนร่อง
ครับ ครับ
บัดพากันเมือครับ พุ้นละหนทางก็ไกลเติบอยู่ครับ ไปลูกพี่
พ้อกันคลิปใหม่ครับ
ให้ครับ เอา ให้กำลังใจ
โอ้ย บ่เอาบัดนี้ดอก เอาแต้ม เอาแต้ม
เอาไปครับ เอาเมือครับบาดนี้